มันเย็นแล้วเราก็จะมาใส่นี่ เป็นผักที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปก่อนน้อยๆหนึ่ง คั่วแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ <laughs> แต่งกินก็แต่งกินถึกช่วงอีกแล้ว ถึกช่วงอันอ่อนแออีก <laughs> อยู่นี่เนาะ เบิ่งนำกัน อันนี้ก็คน คนเพื่อให้มันเย็น ตอนนี้มันก็ยังร้อนอยู่ เราก็คนไปตึ้มหน่อย ให้มันเย็น เราก็จะมาใส่มะนาวหน่อยหนึ่ง นี่ มะนาวเนาะ นี่ ประมาณนี้ ใส่ลงไป แล้วก็คน อุ้ย รู้สึกว่า ตอนเนาะ มันจะลงไปที่อันแป้งนัว อัดป่องแป้งนัวไว้ก่อน อัดป่องอูมามิไว้ก่อน อยากให้แซ่บก็จะใส่ไปครึ่งกระป๋อง อันนี้คือกระป๋องคอลลาเจน แต่ว่าเอามาใส่ผงอูมามิ แล้วก็คน เดี๋ยวลินดาจะซิมเบิ่งก่อนเนาะว่ามันจะส้มหรือบ่ค่อยส้มปานใด พอดีแล้ว ได้ละ โอ้ แซ่บ แล้วเราก็จะใส่ผงปาปริก้า <laughs> อันนี้ มะเผ็ด มะเผ็ดแห้ง ใส่ไปเลย สองบ่วง จะอยากเผ็ดอยู่ ใส่ไปสองบ่วงก่อน แล้วก็คน ขั้นตอนมันก็บ่ได้ยากเนาะพี่น้อง เฮาแค่เอาอัน โอ้ย ฟักแล้วก็มาคั่ว มาคั่วแล้วก็ปรุง ปรุงตอนคั่วแล้วก็เอามาปะให้มันเย็น แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวแล้วก็มาเอาผงอันหมากเผ็ดนี้ใส่ แต่ว่าผงหมากเผ็ดขึ้นดัง
โอ้
อ่ะ มันเย็นแล้วเราก็จะมาใส่นี่ เป็นผักที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปก่อนน้อยๆหนึ่ง เราจะบ่ทันใส่หมด ใส่ลงไปประมาณนี้ก่อน แล้วก็คน ถ้าว่าเราคนตั้งแต่ตอนมันร้อนเนาะ ผักหอมมันก็จะแห้ว มันก็จะบ่แซ่บ ก็บ่สด บ่งาม นี่ อันนี้แหละเนาะ ลาบกระฮอก ลาบกระฮอกบ้านๆ นี่เบิ่งหน้าตา อันนี้คือแล้วแล้ว นี่ ปาด เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวลินดาจะมาซีมเบิ่งเนาะ มาซีมกัน แซ่บแซ่บ ไปเฮ็ดตาม เฮ็ดกินกะแซ่บ เฮ็ดขายกะรวย